วันนี้วันที่ 5 สิงหา 63 เวลา 18 นาฬิกา เสื้อผ้าจากการทำงาน ได้เปื้อนสีหมึกปากกา แล้วเราจะได้นำไปทดลองแช่ในผงซักฟอกไทยเฮิร์บเอ็กซ์ตร้าไบรท์ ดูว่าหมึกนี้ จะออกหรือเปล่า แล้วมาติดตามผลกันครับ ครับเดี๋ยวเราจะมา เอาผงซักฟอกนะครับ ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อนนะครับ ลงไปเลยครับ ลงไปเลยนะครับ แล้ว เปิดน้ำใส่เลย ครับ เปิดน้ำใส่เลย ใส่ไป ครับเดี๋ยวเราจะแช่ไว้นะ เดี๋ยวแช่ไว้ นะครับ แช่ เสื้อทำงานนะครับเสื้อทำงานนะครับ เสื้อทำงานของผม แช่ไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีหมึกมันจะออกไหม นะครับ เรามาติดตามผลกันต่อนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการนะครับแช่ผ้าด้วยผงซักฟอก เอ็กซ์ตร้าไบรท์นะครับไทยเฮิร์บเอ็กซ์ตร้าไบรท์นะครับหลังจากที่เสื้อของผมนะครับ ทำงานมาเปื้อนสีน้ำหมึกนะครับเยอะมากนะครับ ตามที่ได้ลงไว้ครั้งแรกนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า อาจจะแต่งกายไม่สุภาพนะครับเพราะว่าวันนี้จะซักผ้าเองนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับหลังจากเราแช่ไว้นะครับแล้วเราก็มาขยำขยี้นะครับแช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะ แล้วเรามาขยำขยี้นะครับเราจะมาดูนะครับสีหมึกนะครับที่ อยู่ตรงที่เสื้อนี้นะครับ หายไปขนาดไหนนะครับกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เข้ามาเลยครับนี่นะครับ นะครับ แทบจะไม่มีแล้วนะครับสีหมึกนะครับแทบจะไม่มีแล้วนะครับ หลังจากเราแช่ผ้าด้วยผงซักฟอกนะครับ นี่ครับ สีหมึกหายหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะล้างน้ำนะครับ แล้วจะได้เห็นกันชัดๆเลย อันนี้มีนายแบบนะมานอนรออยู่ แย่งที่นอนเขานะครับ นี่ครับ ผลงานของนะครับไทยเฮิร์บเอ็กซ์ตร้าไบรท์นะครับ สีหมึกจากการทำงานของผมนะครับ ไม่รู้มันเปื้อนไปตอนไหนเลอะมากเลยครับนะครับ แทบจะหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับนะครับ ผลงานของ Extra Bright นะครับของไทยเฮิร์บนะครับ นี่ นะครับนี่ เดี๋ยวจะว่าของเขาไม่ดีจริงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะว่าไม่ดีจริงนะครับ วันนี้พี่สูได้เห็นเลยนะครับว่า Extra Bright ของเรา มันสุดยอดจริง ๆนะครับ มันสุดยอดจริง ๆ นะครับ นี่ สนใจติดต่อได้นะครับ180 บาท นะครับ180 บาท ใช้แค่ ครึ่งช้อนเท่านั้นนะครับ ผงซักฟอกทั่วไปนะครับ1ช้อนนะครับ Extra Bright ครึ่งช้อนนะครับ แล้วแช่ผ้าทิ้งไว้นะครับ แช่ผ้าทิ้งไว้นะครับ มันจะขจัดคราบนะครับ ผ้าขาวจะขาวสดใส ผ้าสีนะครับ อย่างของผมนี่เปื้อนหมึกนะครับ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวค่อยดูคลิปนะครับ ตัดต่อคลิปให้หมดเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับค่อยๆมาดูกันนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ